ก็วสวัสดีทุกคนกันด้วยน,นะครับแล้วเ,เราใช้โรดี้ยืนกลางเดียวมันเดิมนะทุกคนผมรู้สึกว่าแม่งมันไล้บอลดีอ่ะเป็นตัวที่ผมใช้ประจำสำรองก็จะเอาเป็น,นยีแคลไลน์นะทุกคนดิยึดตับคึงคึงแล้วโอ้ยสตัตว์เองไม่ผลมนอับไปโอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแลเส้นกาจาวเวอร์นะข้องล่างกูอุ้ยโอ้โหเราถึงด้วยแล้วฮาแลนกูทำช่องมาแล้วโยนไหมเฮ้ยฮาแลนกูนิดเดียวนิดเดียวก็ออกเยอะแล้วนะนี่เอาจับฮาแลนมึงทุกคนไม่ได้เล่นฮาแลนนานเนี่ยฮิสวยสวยสวยยกไปโอ้โหยกไม่ดี เมซี่กูม่ชนะด้วยเลยเมื่อกี้ไวสระเกมที่สระยืนกลางอ่ะอุ้ยโอ้หแทงมาอย่างนี้ยังไงยกไปโอ้โหไม่น่าเลยกูหาเล่นรออยู <smoking UC S> <sh uffy> <wh> ่โอ้โหเอาจนไดน จช้ได้ทุกคนฮาแลแนด์ยังคนเหมือนเดิมแต่ก็ใช้ประจำแล้วนะเดนดิงยังไม่ค่อยได้ใช้เลยตั้งก็มี NBA เอ็มบิยาเนี่ยออ้ยอุ้ยกักันเองโอ้โหเป็นเนรื่องเลยทุกคนเมซี่ด้วยโดนนิ่มๆหรอวะโอ้ยแทงมาอย่างนี้มาดิมาดิออ้ยฝนด้วย โอ้โหปันเลยนะมเมื่อกี้สวยไ,ไ,ไม่ผ่านเจอดักซ่องอยางีงก็ไม่ไหวนะสู้ไปผมมาขุนยานกูเก้ียวอยู่เลยวะแทงไปดิ ี๋ยวกูทรบเองเลยไม่ทันต้องบุกว่ะซึ่งว่าเกมบุกเรามันตื้อๆหัวใจมาอย่างนี้ก็สวยดจ้ามาอย่างนี้ก็เาจา่วดิโอ้ยโหไปมุ่นตัวทำไมนะบุกโย่ไอ้เขาส้องใจแรงมาหน่อย โอ้โหรอดีอยู่ทำดีมาดิมาดิเอามาละเอามาละกูใจเย็นใจเย็นกูเย็น,ยน,ยนสาระโอ้โหสาระกูมันเอาจัดเลยว่ะโหยืนปั้นซ้อซ่องเลยทุกคนลูกถนัดยังไงทุกคนแพนนี้ ถือว่โหอยู่นะแต่เกมรับรู้สึกว่ารุวๆไปแลทุกคนวพราะผมใช้กลางรับตัวเดียวไงเฮ้ยสเตเพิ่งจะนำเมื่อกี้เกือบโดนแหละเฮ้ยบุกโยโยชว์พิวว่ะไม่ได้กิ่งหรอกยกไปไม่เที่ยง Oh, โอ้ยสามตัวเอาอยู่เนี่ยโดนเลยยังได้ทุ่มวะโยนทีนึงโอ้โหเมซี่มางโยนดิโอ้โห เขาอืมโอ้โหนี่มาเรามาคุณวย,ย์โดนกูแน่ม่งไม่ดีวะร่รางนี้มันม่ง,งไม่ค่อยดีมเซม,มังไลลิน ดีลาแท้หวะอุ้ยฮาแลนกูลงมาทำไมโอ้หาแลนกูลงมาบุกเลยโอ้หิายฮาเนกูไม่อยู่เลยมาดิอุ้าลากยได้อยู่เมี่โยนึง อืมฮึบอลมยโอ้โหอะไรนี้ทีเดียวรุดเลยต้องเขย่ดต้องเคลียร์ก่อนวยโอ้โหไม่ทันไม่น่าส่งเลยเมื่อกี้ Certainly getting much tighter to him now, at least the message was received. Now it's rivering. Well now here's a good battle. Bicep to bicep. Oh, Now he's off and running. โอ้โหบอลเขา้าทางเลยเข้าซ้ายเมื่อกี้มันเข้าขวาแนละ้วมันกล้ายิงีออกทีนึงสวย,เ,ยเลยีมานุ่นไม่ผ่านเลย ชินนี้มันเนียวสิวะไม่ออกเยโหอาจารย์ไม่ทดนเวลาเลยโหรูปที่สามไม่ได้วะยังไงทุกคนก็ันเจอใหม่ครับวันนี้ครับ